เคครับ เข้าสู่ช่วง Stock to Watch นะครับ วันนี้เนี่ยผมเอาหุ้น บริษัท Vertex มาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นบริษัทที่ผลิตยานะครับที่รักษาโรคหายากนะครับ แต่ยังไม่มียาตัวอื่น หรือว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทคู่แข่งอื่นๆเนี่ยที่จะสามารถมาทดแทนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเป็นบริษัทที่ น่าสนใจเข้าไปลงทุนแล้วก็เดี๋ยวไปดูหุ้นว่ามีศักยภาพเป็นอย่างไรนะครับ โอเค บริษัท Vertex เนี่ยมีมูลค่าทางด้านการตลาดณราคาเมื่อวันศุกร์นะครับ ตอนนี้มูลค่าทางด้านการตลาด 1.09 แสนล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ เป็นบริษัทที่ผลิตยา ในลักษณะของยารักษาโรคทางพันธุกรรมนะครับ อันนี้เนี่ยมี และบริษัทมีตัวยาหลัก 3 ตัวนะครับ ที่เป็นตัวยาหลักที่ยังไม่มีบริษัทอื่นเนี่ยสามารถผลิตมาทดแทนได้นะครับ ตัวยาแรกนะครับ ใช้รักษาโรค ไซติกนะครับไซติกนะครับ อันนี้เนี่ย ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ตัวยาแรกเนี่ยใช้รักษาผู้ป่วยอายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับ อายุ สิทธิบัตรเนี่ยไปหมดปี 2037 นะครับ แล้วก็ตัวยาตัวที่2เนี่ยใช้รักษาผู้ป่วยอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ สิทธิบัตรหมดอายุ 2030 นะครับ แล้วก็ตัวยาตัวที่ 3 ที่ยังไม่มีคู่แข่งสามารถทำได้เนี่ย และหรือว่าใช้เป็นลักษณะของตัวยาที่สามารถทดแทนได้เนี่ย สิทธิบัตรเนี่ยไปหมดปี 2039 นะครับ แล้วก็ ใช้รักษาผู้ป่วยที่อายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้เนี่ย ผมมองว่าเป็น บริษัทที่น่าสนใจเข้าไปลงทุน และเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันมีการเติบโตเป็นอย่างไรนะครับ ครับสวัสดีครับ เรามาดูคู่แข่งกันนิดหนึ่งนะครับ คู่แข่ง หลักๆนะครับ ก็คือมี AbbVie นะครับ แล้วก็ เนี่ยอีก 3-4 บริษัทเนี้ยที่จะเป็นคู่แข่งนะครับ แต่ว่า ถึงจะเป็น AbbVie ก็ตาม แต่ยังไม่มีตัวยาที่จะสามารถทดแทนของ Vertex ได้นะครับ อันนี้เนี่ยที่ผม research มาแล้วนะครับ แล้วก็บริษัทเหล่านี้ก็พยายามที่จะ พัฒนายาที่รักษาโรคทางพันธุกรรมที่คล้ายๆคลึงกับทาง Vertex แต่ยังไม่สามารถทำได้เหมือนกับ Vertex อีก 3 ตัวยานั้นที่เป็นตัวยาหลักของ Vertex นะครับ Vertex เนี่ยมีความแตกต่างคือ Vertex มีพอร์ตยาที่แข็งแกร่งในเรื่องโรคของ cystic แล้วก็เนี่ยฮะตัวนี้ฮะเป็นโรคทางพันธุกรรม ที่หายากนะครับ พันธุกรรมหายากที่พบบ่อย งงไหมฮะ หายากแต่พบบ่อยนะฮะ แล้วก็มีการ ลงทุนในการวิจัยพัฒนานะครับ แล้วก็ช่วยให้ สามารถที่จะพัฒนายาใหม่ๆขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วงบการเงินค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า งบการเงินของ Vertex เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเกร็ด เพื่อที่จะให้ดูนะครับว่าโรคเนี่ย มีอาการเป็นอย่างไรโรคนี้นะครับเนี่ยฮะถ้าเกิดเป็นโรค และอาการทางด้าน ทางเดินหายใจเนี่ยก็จะมีไอเรื้อรัง หายใจลำบากนะครับ หายใจแล้วมีเสียงหวีดนะครับ อันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่เวลาผมไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจอเด็กที่มีอาการ หายใจแล้วมีเสียงนะครับ แล้วหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ตามนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมักจะเกิดกับเด็กแรกเกิดนะครับ แล้วก็ช่วงวัยเด็กนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นอายุ อาการรุนแรงเนี่ยก็จะมักอายุขัยสั้นกว่าผู้ป่วยที่ อาการไม่รุนแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นทางเดินระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็จะมีท้องผูกท้องเฟ้อนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเจริญเติบโตช้านะครับ นะครับมีบุตรยากด้วยในผู้ชายนะฮะแล้วก็มีเรื่องโรคกระดูกพรุนแล้วก็ภาวะขาดน้ำนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโรคที่ตัวยาของ Vertex เนี่ย สามารถที่จะ รักษาหรือว่าบรรเทาอาการได้นะครับ ซึ่งตัวยา โรคนี้เนี่ยยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ ต้องไป เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า อัตราการเติบโตของ Vertex ในมุมของรายได้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เนี่ย ผมได้ใช้ตัวหุ้น Vertex เนี่ยเข้าไปดูในตัว Investing Pro นะครับ Value Price เนี่ยตอนนี้เนี่ยใช้ลักษณะของ 33 โมเดลนะเอามาวิเคราะห์นะครับ Value Price เนี่ยยังสามารถทำมี Upside ได้ถึง 14.8% จากราคาปัจจุบันนะครับเนี่ยราคาที่ผมเพิ่งเปิดเมื่อช่วงเย็นที่กำลังเตรียมข้อมูลเนี่ย Upside ยังมีถึง 14.8% นะครับ แล้วก็ในส่วนของFinance Health นะฮะก็คือสุขภาพทางด้านการเงินของบริษัทเนี่ย ถือว่าทำได้เป็น Great Performance นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะได้ 4 หมดเลยนะครับ แล้วก็มี 2 อยู่ข้างหลังเป็น Relative Value อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ อันนี้รายได้รวมนะฮะรายได้รวมเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ เติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้รายได้ต่อไตรมาสนะฮะ ไตรมาสล่าสุด ที่เป็นไตรมาสน่าจะเป็นไตรมาสที่3ของ 2023 เนี่ย รายได้รวมถึง 9.6 พันล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ในส่วนของกำไรเนี่ยทำได้ 2.48 ล้านพันล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็อัตราการเติบโต ต่อปีเนี่ย year over year นะครับก็คือ 6.43% นะครับณวันที่9วันที่30 เดือน 9 ปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีรายได้เติบโตค่อนข้างที่จะ ดีและต่อเนื่องด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดูกันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้มาดูงบการเงินที่เป็นลักษณะของรายไตรมาสนะครับจะสังเกตได้ว่าหนี้สินนะครับหนี้สินเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะครับแล้วก็มีกระแสเงินสดเนี่ย free cash flow เนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของ เงินสด ที่อยู่ในมือหรือว่าสินทรัพย์ที่เทียบเท่าเงินสดเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตสิฮะ สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ อยู่ในปริมาณที่สูงมาก ซึ่ง ตรงนี้จะสามารถทำให้บริษัทเนี่ยเอาไปใช้ในลักษณะของการลงทุนวิจัยพัฒนาหรือว่าไปซื้อ บริษัทเข้ามาอยู่ในพอร์ตได้นะครับ และในส่วนของตัว Asset กับliability ก็คือตัวสินทรัพย์กับหนี้สินเนี่ยทั้ง long term และ short term เนี่ย สินทรัพย์มากกว่าหนี้สินนะครับ เรามาดูตรงนี้น่าสนใจนะครับ คือรายได้มาจากประเทศไหนบ้างนะครับแล้วก็มา ในภูมิภาคไหนบ้างเนี่ย รายได้หลักก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตสิฮะ ตอนนี้เนี่ยรายได้เนี่ย ตั้งแต่ปี 2020 นะครับ โตขึ้นมาเป็นก้าวกระโดดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ รายได้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเติบโตขึ้นแต่ว่าไม่มากนะครับ อาจจะยังทรงๆนะครับเหมือนตลาดอเมริกาอาจจะอิ่มตัวแล้วแต่ เริ่มมาโตในภาคพื้นยุโรปนะครับแล้วก็ในประเทศอื่นๆนะฮะจาก ในภาคพื้นยุโรปเนี่ยจากปี 2020 เนี่ย 1.13 พันล้านนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น 1.9 พันล้านขึ้นมาเป็น 2.71 พันล้านนะครับ อันนี้เนี่ย ก็ถือว่าทำให้เรามองภาพที่บริษัทสามารถที่จะสเกลออกไป ได้ มากพอสมควร น่าจะมีอนาคตไปได้อีกพอสมควรเลย เพราะว่าสิทธิบัตรของยาก็ยังไม่หมดในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะเติบโตในมุมของการสเกล ยอดขายได้นะครับ ไปสู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือว่าจะเป็นยุโรปนะครับ จะสังเกตได้ว่าน่าจะเป็นการไปบุกตลาดยุโรปมาก ทำให้ส่วนอัตราส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ และก็ด้านบนเนี่ย น่าจะเป็นตลาดกลุ่มเอเชีย หรือว่ากลุ่มที่เป็น เข้าไปลงทุนหรือว่าขยายกิจการขยายตลาดนะฮะ อันนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองว่าน่าจะสนใจที่จะทำให้บริษัทเติบโตไปได้อีกพอสมควรเลยในส่วนของไตรมาสนะฮะ หนี้น้อยเงินสดเยอะมากใช่ครับ ผมว่า น่าจะวิจัยพัฒนายาหรือว่าไปซื้อกิจการบริษัทยาเล็กๆที่มีพอร์ตยาเอามาอยู่ในสังกัดได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับ เรามาดูกราฟของ Vertex กันนิดหนึ่งนะครับ ชื่อย่อของ Vertex เนี่ยก็คือV นะ VRTX นะครับ เพื่อนๆลองเอาเข้าไปดูแล้วก็ไปวิเคราะห์ดูนะฮะ เรามาดูงบการเงินคร่าวๆต่อเนื่องกันอีกนิดนึงนะฮะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือ สัดส่วนรายได้เนี่ยมาจากอเมริกาเยอะนะครับ แต่ว่าเริ่มส่งนะครับ แต่ว่าไปโตที่ยุโรปนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ สัดส่วนทาง ไอตัว Finance เนี่ย สินทรัพย์ หรือว่าเงินสดที่อยู่ในมือพร้อมใช้เนี่ยเยอะมากนะฮะ ในปี 2022 เนี่ยเฉพาะปี 2022 นะ10,000 ล้านดอลลาร์นะฮะ เนี่ยนะฮะมีสัดส่วนกำไรเนี่ยกำไรดีด้วยนะฮะกำไรถึง 37.97% นะครับ ที่สามารถทำได้นะครับ เนี่ย ไตรมาสที่ 3 2023 เนี่ย Net Margin เนี่ยอยู่ที่ 41.73% ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ย100 บาทลงทุนไปเนี่ยกำไรถึง 41.73 บาทเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะครับ เงินปันผลไม่มีฮะใช่ครับคุณเดนนี่ฮะ แต่ว่า ผมมองว่า ช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงที่เติบโตอย่างที่ผมบอกไปคือ ในส่วนของตลาดเนี่ย เขายังไม่ได้ทำไปตลาดแบบทั่วโลกแล้วก็ เหมือนตลาดยังไม่อิ่มตัวฮะผมมองว่า เมื่อไหร่ตลาดอิ่มตัวแล้วตอนนั้นเนี่ยปันผลก็ยังไม่สายคล้ายๆกับตัว หุ้น Meta นะครับ Meta เนี่ยผมมองว่าขึ้นมาในระดับที่ full scale ทั้งทั่วโลกแล้วนะฮะก็เลยมีการจ่ายเงินปันผลออกมานะครับ Vertex ก็เช่นกันผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เร่งเติบโตนะครับแล้วก็ยังขยายตลาดไปได้อีกกว้างเลยนะฮะ เนี่ยดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหุ้นเติบโตที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า สามารถเก็บเข้าพอร์ตได้นะครับ <laughs> น่าสนใจฮะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วก็มาดูราคาหุ้นกันนิดหนึ่งนะครับราคาหุ้นอาจจะ สูง ขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับแล้วดูสิฮะ time frame month เนี่ยขึ้นมากระโดดขึ้นมาพอสมควรนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีย่อลงมานะครับในเดือนนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่จะเข้าลงทุนหุ้นเนี้ยผมมองว่าอาจจะต้องรอ ให้ราคาย่อลงมานิดนึงแต่ว่า ถ้าเป็น time frame day เนี่ยย่อลงมาจนถึงเส้น EMA 20 ละ แต่สิ่งที่ ถ้าเราดูพฤติกรรมราคาเนี่ย ราคาเขาจะมักจะย่อลงมาที่แตะแถวๆเส้น EMA 50 EMA 100 นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตาม เราควรที่จะรอให้ราคาย่อลงมาบริเวณ เส้น EMA 50 นะครับแถวๆประมาณ409นะครับหรือไม่ก็389นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ น่าสนใจนะครับที่จะเข้าช้อนแล้วก็เก็บไป เติบโตไปด้วยกับไปพร้อมๆกับตัว Vertex นะครับผมคิดว่า น่าสนใจนะครับเก็บไว้สัก 0.5% 1% 2% ก็ได้ฮะผมมองว่ายังเติบโตได้สูงเพราะว่าตัวยาเนี่ย ยังไม่มีใครทำได้ มาทดแทนได้นะครับตัว Vertex นะครับ ราคาเนี่ยกราฟราคาไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่ามันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เป็นขาขึ้นแบบนี้ฮะ ดังนั้นเนี่ยขาขึ้นมาตั้งแต่ ปี 2021 นะครับที่เป็นการกลับตัวขึ้นมาเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่ลงเลยตั้งแต่ปี 2021 2 ปีกว่าแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีการย่อเกิดขึ้นนะครับเนี่ยฮะโมเมนตัมหรือว่า MACD เนี่ยย่อลงมานะฮะ ครับ นี่ฮะใช่ครับ Vertex ครับ คุณ ABB เข้าไปดูแล้วหรือยังฮะ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวยาที่ยังไม่มีคู่แข่งสามารถเอาทำมาทดแทนได้นะครับ โอเค นะฮะมูลค่าตลาดเนี่ยอยู่ที่ 109,000 ล้านดอลลาร์นะครับมูลค่าตลาดนะฮะ นะฮะคุณจีกอฟสรุปให้เรียบร้อยฮะ ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวไปดูกราฟราคาตอนนี้เนี่ยโอเคหุ้นตัว Vertex ผมก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ